วันนี้จะแบ่งปัน ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่นะคะ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ ความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณีความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้พระวจนะของพระองค์ในตอนนี้นั้นเป็นสิ่งที่มีฤทธานุภาพในการที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายที่จะมี ความอดทนมีความรักที่ยืนยาวนานและมั่นคงไม่ว่าจะมี ความรักที่มีต่อพระเจ้าต่อ ในครอบครัวหรือว่า ต่อเพื่อนฝูงต่อ คน รอบข้างขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือด้วยอธิษฐานให้ ข้าพระองค์ในการแบ่งปันและพี่น้องที่จะเข้าใจและ มีชีวิตที่ ไปตามสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้มีความเข้มแข็งในเรื่องความอดทนมากยิ่งขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ได้ข้าพเจ้าให้หัวข้อชื่อในวันนี้นะคะ จะรักแบบไม่ทนได้ไหมนะคะจะรักแบบไม่ทนได้ไหมนะคะ ในการใช้ชีวิตของเรานั้นหลายครั้งนะคะเราก็ต้องรอเวลาใช่ไหมคะ อ่าอย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ลูกไก่จากไข่ที่กำลังฟักเนี่ยนะคะมันก็ต้องใช้เวลานะคะกว่าที่จะฟักออกมาเป็นตัวนะคะ การทำการงานเราก็ต้องมีความอดทนการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็มีความรักความผูกพันกันที่ยาวนานแล้วก็ ระหว่างพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็เช่นกันนะคะเราต้องมีความรักความอดทนที่มีต่อกันด้วยนะคะ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ด พระคัมภีร์บอกว่าความรักนั้นก็ อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรัก ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่างได้นะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้อาจารย์เปาโลได้พรรณนาถึงคุณลักษณะของความรักไว้นะคะมี อยู่ สิ่งที่ควรต้องทำเนี่ยนะคะก็มีเจ็ดข้อแล้วสิ่งที่ ไม่ควรทำนะคะก็มีแปดข้อนะคะ สิ่งที่ควรทำมีเจ็ดข้อแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำมีแปดข้อมีอะไรบ้างนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือ เราควรจะต้องมีความอดทนที่นานนะอดทนนานนะคะ ข้อสอง ควรจะมีใจปราณีนะคะมีใจปราณี สาม ควรมีความชื่นชมยินดีนะคะควรมีความชื่นชมยินดี ประการที่สี่ นะ ควรที่จะ ทนได้ในทุกอย่างนะมีความอดทนทนได้ในทุกๆอย่าง ประการที่ห้านะคะ ควรที่จะเชื่อมีความเชื่อนะคะ เชื่อมั่นคงอยู่เสมอนะมีความเชื่อมั่นคงอยู่เสมอ ประการที่หกนะคะ ควรมีความหวัง นะควรมีความหวังประการที่เจ็ดควร ทรหด อดทนนะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะ และสิ่งที่ไม่ควรทำมีอะไรบ้างนะคะต้องไม่อิจฉานะคะ รักต้องไม่อิจฉา รักต้อง ไม่อวดตัว รักต้อง ไม่หยิ่งผยองนะคะ รักรักต้องไม่หยาบคาย รักต้องไม่เห็นแก่ตัว รักต้องไม่ฉุนเฉียว รักต้องไม่จดจำความผิด และรักต้องไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมนะคะ ถ้า เรารักใครสักคนหนึ่ง แต่ เราจะไม่ขออดทน ต่อเขานั้นเนี่ยนะคะเป็นไปไม่ได้ และต้องเป็นความรักที่มีความอดทน มากๆด้วยนะอดทนนานนะคะ ในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ควรยกโทษให้พี่น้องที่ทำผิดต่อข้าพระองค์สักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งเชียวหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราไม่ได้บอกท่านว่าเจ็ดครั้ง แต่เจ็ดสิบ ครั้งคูณด้วยเจ็ดนะคะแต่ก็ไม่ใช่สี่ร้อย เจ็ด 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 สี่สิบเก้าไม่ใช่ สี่ร้อยเก้าสิบครั้งนะคะก็คือหมายถึงว่าเราควรที่จะยกโทษให้อภัยนะคะแล้วก็ให้โอกาสเขานะคะมีความรักต่อเขาอีกนะคะก็คือรักที่อดทนนานแล้วก็ยินดีที่ให้อภัยเสมอไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการยกโทษกัน นะคะ การอดทนนานนั้นเนี่ย เกี่ยวพันกันนะการยกโทษให้กันแล้วก็ การที่จะต้องอดทนนาน นะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกัน แบบแยก จากกันไม่ออกนะคะ นั่นคือถ้าใจเนี่ยไม่ยกโทษคน นะใจไม่ยกโทษให้ไม่ยกโทษให้ไม่ยกโทษให้เขาเนี่ย ก็จะต้อง อดทนนานต่อเขาไม่ได้นะคะ เพราะอะไรนะหรือก็เพราะการยกโทษ คือการวางโทษหนัก การยกโทษคือการ วาง โทษหนักที่เราเตรียมไว้ ที่จะจัดการกับอีกคนหนึ่งเนี่ยฮะ ทำให้เพื่อที่ทำให้ใจของเราเนี่ยเบาลง และทำให้เราเนี่ยพอจะทนต่อไป ให้นานออกไป ได้อีกหน่อยหรือได้เรื่อยๆนะคะอันนี้คือ การที่เรายกโทษนะคะ อดทนต่อเขานะคะ การอดทนต่อคนอื่น ให้นานขึ้นนั้นเนี่ยนะคะ จึงเป็นคุณสมบัติอันสำคัญนะคะอันดับแรก และเป็นพื้นฐานของความรัก ความรักนั้นต้องอดทนใช่ไหมคะเป็นพื้นฐานของความรัก ที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อสัมพันธภาพที่มนุษย์เราพึงมีต่อกันนะคะ โดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต่อคนในครอบครัวต่อคู่ชีวิตนะคะ ต่อพี่น้องในคริสตจักรนะแล้วก็ต่อคนอื่นๆคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าด้วยนะคะ และความอดทนที่ว่านี้เนี่ย จะต้องไม่ใช่แค่ความอดทนแบบ ธรรมดา นะคะแต่เป็นแบบพิเศษคืออดทนนานนะคะ พระพระคัมภีร์ใช้คำว่าอดทนนานเนี่ยนะคะใช้คำว่า patient นะคะ patient P A T I E N T patient นะคะ ที่มีความหมายว่า ความสามารถที่จะยอมรับหรือ อดทนได้ นะความสามารถที่จะยอมรับหรืออดทนได้ ต่อประการที่หนึ่งต่อความล่าช้า นะคะ ทนได้ต่อปัญหาอันที่สองนะต่อปัญหา หรืออันที่สาม ทนได้กับความ กับการทนทุกข์นะคะสามารถทนได้ต่อการทนทุกข์นะคะ โดยปราศจากอาการหงุดหงิด โดยปราศจากอาการหงุดหงิดหรือวิตกกังวลนะคะ แต่ในพระคัมภีร์ฉบับ King James นะคะ ใช้ คำว่าอดทนนานเนี่ยใช้คำว่าไม่ใช่ passion แต่ใช้คำว่า suffer long นะ suffer long นะคะ อดทนที่นานนะคะอาจารย์เปาโลกล้าสอนเรื่องความรักเพราะ อาจารย์ได้มีประสบการณ์นะคะกับชีวิตของอาจารย์ได้ทำภารกิจ ในการงานของพระเจ้านะคะ แล้วก็ อาจารย์ได้พัฒนาชีวิตในเรื่องการเดินกับพระเจ้าในเรื่องของความอดทนนานนะคะ ที่ออกมาเป็นรูปธรรมที่เราสามารถศึกษาได้จากพระคำของพระองค์โดยเฉพาะในกิจการนะคะ พระธรรมกิจการ ตลอดทั้งชีวิตการรับใช้ ของอาจารย์เปาโลนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของ รักที่อดทนนานนะคะ อาจารย์เผชิญกับอะไรบ้างนะคะตัวอย่างเช่นอาจารย์ต้องเผชิญกับความล่าช้าไม่เป็นไปตามแผน นะ อาจารย์ต้องเผชิญกับ การประสบกับ สารพันปัญหาที่ถมเข้ามาใส่นะคะ อาจารย์เปาโลต้องเผชิญกับ การทนทุกข์ยากลำบากนะคะ อาจารย์เปาโลต้องเผชิญกับ นิสัย ใจคอของคนที่เอาแต่ใจ ของ ของตน คนที่ทำงานร่วมกับอาจารย์มีบางคนก็เอาแต่ใจนะคะ ต้องเผชิญกับ ความคิด ความเชื่อที่แตกต่างกันนะคะแบบคิด คนละขั้วเลยนะคะ เชื่อผีเชื่อโรคโรคอะไรสารพัดนะคะ อาจารย์ต้องเผชิญกับพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางของ ของคริสเตียนนะคะไม่ได้ทำตามพระคำพระเจ้านะคะ ปัญหาเหล่านี้ที่อาจารย์เผชิญนั้นเนี่ยนะคะ อันนี้คือเป็นเพียงเป็นเพียงตัวอย่างบางตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ซึ่งอาจจะศึกษาได้จากพระคำของพระเจ้านะคะ ซึ่งด้วยอาจารย์อดทนได้ด้วยรักที่อดทนนานนั้นอาจารย์ใช้ ความเชื่อประการที่หนึ่งอาจารย์ใช้ความความเชื่อ วางใจในพระเจ้านะคะ แม้เหตุการณ์อะไรเข้ามาอาจารย์มีความเชื่อวางใจในพระเจ้า ประการที่สองอาจารย์ มีความนิ่งสงบนะอาจารย์อธิษฐานแล้วก็ ไม่วิตกกังวลนะในสิ่งที่เกิดขึ้น ประการที่สามอาจารย์มีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอนะคะ และประการที่สี่อาจารย์มี ความหวัง มีความหวังว่ามันจะคลี่คลายมันจะดีขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญที่เราควรที่จะตระหนักในเรื่องของ รักที่อดทนนานนะคะเป็นความสามารถในการที่จะรักษาทัศนคติ ที่ดีไว้ ให้ได้นะคะในระหว่างที่เราคอยนั้นนะคะ เป็นความสามารถในการที่จะรักษาทัศนคติที่ดี ไว้ได้นะคะในระหว่างที่รอคอยนั้น หากเรามั่นใจ การทรงเลือก ทรงเรียกนะคะ ทรงเรียกเรามาด้วยความรักแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง มีทัศนคติที่ดี และต้องพิสูจน์ให้เห็น ความเชื่อ นั้นด้วย การเป็นคนที่มีจิตใจที่ บริสุทธิ์มีจิตใจที่ดีงามและสามารถที่จะอดทนนะคะต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นานโดยที่ ไม่ระเบิดอารมณ์ นะออกมาได้ง่ายๆนะเช่นในพระคัมภีร์โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสอง โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสอง เหตุฉะนั้นในฐานะ ที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตาใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นานนะคะ นั้นเราจะต้องเมื่อพระเจ้าทรงเลือกเรียกเรามานะคะให้เรามีชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ชอบธรรมนะคะให้มีความรักความเมตตานะสวมใจปราณีใจถ่อมแล้วก็ใจที่อ่อนสุภาพใจอดทนที่ยาวนานนะคะ ขอให้เราตระหนักไว้เสมอว่า ไม่มีใครนะสมบูรณ์แบบ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ต่างก็อยู่ในสภาวะที่ ต้องการคนที่มีความมีความเข้าใจเขา นะ ต้องการ การเอาใจใส่ดูแล นะต้องการการรักษาเยียวยา ต้องการ การให้อภัยการให้โอกาสนะคะ อีกครั้งนะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีความ ความอดทนนานต่อเขาเป็นพิเศษนะคะ มีอดทนซึ่งกันและกัน อดทนต่อกันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่แปลก ใจที่คำว่า patient เนี่ยนะคะ อดทนนาน patient เนี่ยนะ ยังหมายถึง เอาเรานำคำนี้ patient เนี่ยนำมาใช้ภาษาอังกฤษใช้หมายถึงพวกคนไข้นะคนเจ็บป่วยทั้งหลาย นะคะ เพราะว่าคนเหล่านี้นะก็ต้องการความรักความเมตตาอดทนนานต่อเขาที่จะดูแลรักษาช่วยเหลือเขานะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นๆนะ ต้องเป็นเหมือนกับ ประการที่หนึ่งเราเป็นแพทย์นะคะ และบุคลากรทางการแพทย์ที่อดทนนาน ในการที่จะดูแลรักษาคนเจ็บป่วยนะคะ ประการที่สอง เหมือนกับเราเป็นปุโรหิตนะคะ คริสเตียนก็เป็นเหมือนปุโรหิตของพระเจ้านะคะ ปุโรหิตของพระเจ้าที่อดทนนาน นะในการที่จะดูแลคนนะคะ หรือว่าในการที่จะถวายเครื่องบูชาไถ่บาปผิด ของคนทั้งหลาย นะพวกบาทหลวงเนี่ย นะของคาทอลิกเขาก็จะ ฟังใครมาสารภาพก็ฟังบาป ของที่เขามาสารภาพแต่แล้วก็จะ แนะนำให้คนนั้นไปทำอะไรบ้างนะไปอธิษฐานอะไรกี่เจ้ากี่รอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บาทหลวงก็จะนำความบาปนั้นมาอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้ายกโทษบาปให้เขา แต่สำหรับโปรเตสแตนต์นั้นพระเจ้านะคะกับเราเราสามารถอธิษฐานทูลกับพระเจ้าได้โดยตรงหรือว่าเรามีผู้นำนะคะหรือว่า คนที่เชื่อในพระเจ้านะคะ เราสามารถที่จะ ไป สารภาพบาปกับพี่เลี้ยงกับอะไรกันเนี่ยนะว่าเราทำผิดไปแล้วเราจะเริ่มต้นใหม่หรือกับผู้นำนะคะก็ได้นะคะ เราต้อง ปุโรหิตก็ คริสเตียนต้องอดทนนานยินดีที่จะให้อภัยให้โอกาสกับคนนะหรือว่าในลักษณะของประการที่สามครูอาจารย์ ต้องอดทนนานในการที่จะ สั่งสอนศิษย์ใช่ไหมให้ เราก็จะต้อง ถ้าเรา เป็นครู สอนพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยหรือสอน ลูกแกะใช่ไหมคะก็ต้องให้เขามีความเชื่อนะคะให้เติบโตเป็นสาวก ที่มีวุฒิภาวะนะคะในจิตวิญญาณ เราต้อง ช่วยให้คนที่อ่อนแอนะคะคนที่ทำผิดพลาดหรือคนที่ดื้อนะคะ ต้องอบรมสอนพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อ คนที่ หยิ่งคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดคนคิดว่าตัวเองเก่งหรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะรู้มากกว่าคนอื่นนะคะเราต้อง มีพระวจนะของพระเจ้าในการ เตือนเขาเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องมีความรักที่อดทนนานนะคะ จงตระหนักว่าเราเองก็เป็นคนที่อ่อนแอหลายครั้งเราอาจจะอ่อนแอนะคะหรือหลายครั้งเราก็มีความจำกัดนะคะมีความรู้ความจำกัดหรือว่าบางครั้งเราก็ มี ดื้อใช่ไหมคะและอาจจะ พลาดพลั้ง เหมือนอย่างที่คนอื่นๆ เป็นหรือทำก็ได้นะคะ เราจึงควรเรียนรู้จักที่จะอดทนในการที่จะให้อภัยหรือให้โอกาส นะด้วยความรัก นะ ต่อคนเหล่านั้นนะที่อาจจะทำผิดพลาดนะเหมือนอย่างที่วันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ในฮิบรูบทที่ห้าข้อที่สองฮิบรูบทที่ห้าข้อที่สอง ท่านแสดงใจอดทนนาน ด้วยความรักต่อคนเขาและ คนหลงผิดได้เพราะท่านเองก็มีความอ่อนแอเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนอันนี้ก็คือพระเยซูนะคะได้มาเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วก็ได้ให้อภัยต่อคนบาปนะคะมีความรักที่อดทนนานแล้วก็ช่วยมนุษย์ทุกคนนะคะให้เริ่มต้นชีวิตขึ้นมาใหม่นะคะ แคทเธอรีน พอนซิเฟอร์นะคะได้กล่าว คำนี้บอกว่าการเรียนรู้จักอดทนนานอาจเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบาก การเรียนรู้จัก อดทนนานอาจเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบาก แต่ในทันทีที่พิชิตมันได้ ทันทีที่พิชิตมันได้คุณจะพบว่าชีวิตนี้ช่างง่ายขึ้นมากทีเดียว ก็จะพบว่าชีวิตนี้ช่าง ง่ายขึ้นมากทีเดียวนะถ้าสามารถฝ่าฟันฝ่า เหตุการณ์ที่อาจจะต้องใช้ความอดทนไปได้เนี่ยมันก็จะ ดีขึ้นสบายขึ้นนะคะ เราจึงควรเรียนรู้ที่จะ อธิษฐานขอให้เรา มีท่าทีต่อคนอื่นๆนะคะโดยที่ ประการที่หนึ่งมีกำลังมากยิ่งขึ้น นะมีกำลังมากยิ่งขึ้นและประการที่สองคือมีความสามารถที่จะอดทนได้นาน นะอดทนได้ดีขึ้นนะคะ อดทนต่อทุกสภาพการ ด้วยความยินดีนะคะ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้านะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความพึงพอใจ ที่จะปฏิสัมพันธ์ต่อ ผู้คนนะคะที่เรา ต้องพบเจอเขา ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด ขอให้ท่านมีกำลังมากขึ้นทุกอย่าง โดยฤทธิเดชแห่งพระสิริของพระองค์ขอให้ท่านมีความทรหด ที่สุด และ ความอดทน ไว้นานด้วยความยินดี นะคะ นั้นให้เรามีกำลังนะคะ ให้เราบางครั้งเราอาจจะทนไม่ไหวก็ขออธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณขอพระเจ้าช่วยให้เรามีกำลังที่จะทนได้นะคะแล้วก็ให้ อดทนได้อย่างทรหดอย่างนานนะคะด้วย ความชื่นชมยินดีด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้านะ ดังนั้นอย่าให้เราสูญเสียความอดทนนานนะอย่าให้ เราสูญเสียความอดทนนานเพราะ การที่เราสูญเสียความอดทนนานก็คือเราจะพ่ายแพ้นะ พ่ายแพ้ต่อมารที่เข้ามาแหย่ให้เราโกรธนะบางทีความโกรธไม่อดทนก็อาจจะ มีตัวอย่างนะคนคนหนึ่งเขา โกรธสามีไปทำผิดมานะคะเอาปืนยิงตายเลยกลายเป็นฆาตกรไปนะคะ นั้นเราต้อง อดทนนาน อย่าพ่ายแพ้ต่อ สมรภูมิ ของ เนื้อหนังนะคะขอพระเจ้าช่วยเรา สรุปนะคะพี่น้องที่รักไม่ว่าเรา จากนี้ไปนะคะจะเราจะเจอเจอคนประเภทไหนเนี่ยหรือสถานการณ์ใดนะคะไม่ว่าใน ครอบครัวคริสตจักรที่ทำงานหรือ ในสังคมเนี่ยขอให้เราพึ่งพระคุณความรักของพระเจ้าที่จะมีใจที่อดทนนานด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริง จนกว่าจะสามารถฟันฝ่า ทุกกรณีไปได้ด้วยใจขอบพระคุณด้วยใจที่สรรเสริญในพระเจ้า ให้เรามั่นใจ ว่าด้วยความรักความอดทนนานเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเลยที่เป็นไปไม่ได้ และขอให้เราเนี่ยจดจำไว้เสมอว่าพระเจ้าทรงมีกำหนดเวลาที่สมบูรณ์อยู่ใน สำหรับชีวิตของเรานะคะ นั่นคือ ไม่เคยพระเจ้าไม่เคยเร็วเกินไปพระเจ้าก็ไม่เคยสายเกินไปด้วยนะในชีวิตของเรานะคะดังนั้นไม่ว่าจะ เป็นปัญหาใดๆที่เราต้องเจอนะคะขอให้เราสามารถอดทน ไปอีกสักนิดนะคะวางใจพระเจ้าให้มากขึ้นอีกสักหน่อยนะคะแล้วก็ผลที่จะตามมานั้นก็จะคุ้มค่า กับการรอคอยมากๆนะคะก็ขอให้เรา มีความรักที่อดทนนานนะจะรักแบบที่จะไม่อดทนเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการพระบิดาเจ้าที่รักขอพระเจ้าทรงโปรดให้ ถ้อยคำ พระวจนะของพระเจ้าช่วยเหลือเราทั้งหลายทุกคนที่จะมีความรักที่อดทนนานมีความรักที่ วางใจในพระเจ้ามีความเชื่อมีใจที่ ยินดีและผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยความมีชัยขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในภารกิจ วันนี้ได้รับการอวยพรได้รับการเจิมที่มาจากพระเจ้าให้งานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงด้วยดีขอพระเจ้าทรงให้กำลังกับพี่น้องทุกคนและมีความรักที่อดทนนานมีความเข้มแข็งขึ้นในจิตใจจิตวิญญาณอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก